สวัสดีจ้าท่านผู้ชมคะ วันนี้จะพามาชมบอนสีนะคะบอนสีสวยๆเลยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าโวคาโน่นะคะโวคาโน่ นี่ค่ะให้ดูสีชัดๆเลยนะคะ มีสองกระถางนะคะมีสองกระถาง มีสองกระถาง ไหลสวยๆเลยจ้า อันนี้กระถางละ
แม่จะเลือกก่อนหมดนะ
ไม่ใช่
เอาหมดแล้วเหมาแล้ว
บอนสี
อันนี้คือไปมาได้ยังไง
คะ
ไปแล้ว
อันนี้มาจากมาไปสิงห์บุรีมาค่ะ
อ๋อไปพนอนมาเป็นไง
ค่ะ
เงียบ
งอ ไปผิดวันหรือเปล่า
มีน้ำไหม
แต่
ของขาดไหม
มันผิดวันนั่นแหละ
ไม่คัดไม่คัด
ว้า
จะมีของใหม่อยู่
ไปตั้งเสา เร็วๆก่อนไว้กำลังถ่าย
<laughs> ทุกรอบเลยค่ะใบละพันถ่ายเมื่อไรจะมีคนคอยมาขัดจังหวะทุกรอบเลยค่ะ เพราะว่าร้านอยู่ติดถนนนะคะ ยังไม่ได้บอกราคาท่านผู้ชมใช่ไหมคะ450ส่งฟรีนะคะ450ส่งฟรี450ส่งฟรี
อืม กูจะไปอาบน้ำ
แฟนก็พูดไม่เพราะเลยค่ะแฟนก็พูดไม่เพราะเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปเดี๋ยวให้ดูลายสวยๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
มาดูโชคค่ะ
ครับครับดูโชว์ครับดูโชว์ครับ
ชมโชคเลยค่ะ รีบชมรีบเอฟก่อนเลยค่ะเดี๋ยวหนูขายในไลฟ์หมดนะคะ
เจอแล้วครับ
<laughs> บอนสีก็มีนะจ๊ะนี่เพิ่งมาจากสิงห์บุรีค่ะ อันนี้เป็นชมพูทวีปค่ะ
โอ้
160 บาทส่งฟรีนะคะชมพูทวีปให้ดูสีเลยค่ะ
มีแต่สวยๆนั่นเลย
สวยค่ะ
สวยมากเลย
สวยพอดีไป ตลาดที่สิงห์บุรีมาค่ะตลาดวัดพระนอน แล้วก็ได้โชคได้บอนสีมาดา
สวยเลย
ค่ะ
นี่เห็นแต่ใน
อันนี้สวย
ที่เห็นแต่ในคลิป
ค่ะ
เห็นแต่ในคลิป
นั่นเด <laughs> สวยอยู่จ้ะเอฟเลยค่ะนี่น่ะ
เออ
ลูกค้ามาเอาของวันไหนคะ
อ๋อดีแล้ว ยังไม่รู้ตกลงกันเลย
อ๋อ
คุยกันเฉยๆยังไม่ตกลงกันว่าจะเอาหรือไม่เอาเขายังไม่รู้เลย
นะ ลูกค้าอยู่กันไหน
ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นะ
รู้จักกันมั้งเขา
แต่หนูเหมือนเคยเห็นแกเข้ามาในสวนบ่อยอยู่ด้วยค่ะ
ก็เห็นบ่อยอยู่
นะ
ก็บ่อยมาบ่อยอยู่
อ๋อ
ยังไม่อันนี้กันเลย
นะหนูนึกว่าเขาโอ้หนูนึกว่า
ยัง
เขามาขนขึ้นรถไปหมดแล้ว
เลยเขายังไม่ตกลงกันจะเอาไม่เอา
นะ อ๋อ
ไปเยอะไปมาไปเยอะมาเยอะแล้ว
มาต่อกันที่ ชายชนนะคะชายชน
ทิ้งไว้ใช่ไหม
150 บาทส่งฟรีนะคะชายชน ดูสี
วางไว้เฉย
150 บาทส่งฟรี
เวลาไปก็เอาขึ้นไง
มี2กระถางนะคะ2กระถาง150 บาทส่งฟรี
เอามาเยอะเลยมันได้มาเยอะเลย
นี่ค่ะ
ทำมันก็ดี งานลำมันก็ดี
ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอดูชื่อก่อน โอ้ตัวนี้เป็น
แม่เดินไปหลังรถปุ๊บเขาก็ยกให้เลยเนี่ย
9ทับนะคะ9ทับ9ทับ
ไปชอบไหมของวัด
นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะดูสี เขานะคะ
โอเคนะเจ้าพี่
9ทับ
กินกับโพดเลยจะไปกินอย่างอื่นได้นี่
150 บาทส่งฟรีนะคะ จิ๊บโซหนีจิ๊บโซหนีหนีแม่ทำงานอยู่ลูกหนีหนีอย่ากวนแม่
เอาเจ้าที่มึงไม่เห็นมาไอ้แก เป็นลงมือไปให้อยู่นี่ให้เอาสูบมาให้
แล้วก็
เจ้าที่
มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ
ว่าไอ้เพื่อนแกเครือเก่าแก งดพี่
ตัวนี้ น้องมีชื่อว่า
เอาสูบมาสูบลูก
ตะวันชิงพบนะคะ
ไอ้ก้อยบอกให้เอาสูบมาสูบลงมา
ตะวันชิงพบ ตะวันชิงพบ120 บาทส่งฟรีค่ะ120 บาทส่งฟรี สนใจสอบถามกันเข้ามานะคะ
ก้อยไอ้นี่มึงมีละลายพวกนี้วะเนี่ย อยู่ในกระท่อมมีอยู่ครึ่งแก้ว แก้วละ50 บาทกินไม่เคยหมดสักที เสียดายของ อยู่เหลือสองเลย อะไรนะ ของไทยร้อยเอ็ด
อ่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่โชคเก้าชั้นนะคะโชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นยังไม่ได้เอาออกมาจากรังเลยนะคะโชคเก้าชั้น อันนี้ราคาเดิมใช่ไหมคะ ให้ราคาเหมือนรุ่นที่แล้วแดงดำแดงดำ เดี๋ยวเอาให้ดูทีละต้นนะคะ ดูฟอร์มใกล้ๆเลยนะคะ แดงดำ สวยๆเลยค่ะ300ส่ง 3,200 ส่งฟรีนะคะ 3,200 ส่งฟรี 3,200 ส่งฟรี น้องอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ8นิ้ว สีกำลังมาเลยนะคะสีกำลังมา นี่ค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ สีกำลังมา ราคาเดียวกันนะคะราคาเดียวกัน ราคาเดียวกันทั้ง4กระถางเลยค่ะ มีใบใหม่เขาออกมานะคะ นี่ค่ะ อ่ะ อีกกระถางหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดูใบนี้ค่ะดูใบนี้ สนใจต้นไหน ลูกค้าแคปหน้าจอเลยนะคะ สอบถามกันเข้ามานะคะ สีกำลังเข้านะคะ สีกำลังเข้า ขอบคุณนะคะ ลูกค้าคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สนใจต้นไหนก็สอบถามกันเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ